จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หก ราย วันนี้ครับที่ห้องห้วยสำราญชั้น ห้า สำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ สารกลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ชั้นประธามาภรณ์ช้างเผือก จำนวน ห้า รายประกอบด้วย นายประวิตร รัตวาน จ่าเอกสมควรสิงห์คำ นายสฤษดิ์รัตนวงศ์ นายบุญยิ่งใจนิ่ง นายพีรพงษ์หมื่นพอง และผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นประธามาภรณ์มงกุฎไทยจำนวนหนึ่งราย ได้แก่นางสาวศิรานี ศักดินพานิชยกุล โดยได้มีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ทั้งนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น และเป็นเกียรติประวัติอันสูงยิ่งแก่วงตระกูลของข้าราชการทุกคนที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายในครั้งนี้ ธนกรยิ้มสงวนถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน